สวัสดีครับพบกับดวงหนึ่งนาทีกับ DR.THAMES The Tarot Card นะครับ จะเป็นดวงรายสัปดาห์ประจำวันที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด กรกฎาคมนะครับ จะเป็นดวงสำหรับชาววันพุธนะครับ ชาววันพุธตั้งจิตไปพร้อมกันนะ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ Subscribe เพจ ไอ จี ช่อง YouTube DR.THAMES Tarot Card และดูดวงไพ่ทาโร่ by DR.THAMES ครับสื่อมาที่มือนะชาววันพุธ ช่วงนี้ชาววันพุธอาจจะหัวร้อนนิดหนึ่งนะครับ หัวร้อนนิดหนึ่ง เหมือนมีเรื่องหนักใจกังวลใจคิดไม่ตก อุปสรรคแอบเยอะหน่อยนะครับ ใจตอนนี้อยากจะหาเงินเยอะๆนะครับ อยากจะหาเงินเยอะๆ แต่บอกได้เลยว่าชาววันพุธมีเกณฑ์นะจะได้โชคลาภเรื่องเงินทองจะได้เงินก้อน ซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่เลย ทุกอย่างมีโอกาสจะได้อย่างแน่ๆ และจะมีข่าวดีอะไรบางอย่างนะครับ ยินดีกับสำหรับชาววันพุธสำหรับสัปดาห์นี้ด้วยนะครับ ยังไงดวงคุณมาแน่ๆ อาทิตย์นี้นะครับผม ไงขอ congratulation ไว้ล่วงหน้านะครับ